เอาละครับวันนี้เรามาพบกับ คุณครูวิมลชัยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญเลยครับ
นะครับ ก่อนอื่นต้องถามว่า อาจารย์วิมลชัยเนี่ยอยู่นนทรีวิทยามากี่ปีแล้วครับ
ผมอยู่นนทรีวิทยามาตั้งแต่ปี 30 ย้ายมาจากเชียงใหม่ปี 30 มาอยู่ที่เนี่ย จนปีนี้ปีที่ 63 33 ปี อยู่ที่ห้องเนี้ย
โอ้โห 33 ปี
ห้องเนี้ยแหละครับ
โอ้แสดงว่าอย่างนี้ต้องมี ต้อง มีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าทำให้เรา รู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดหรือเหตุการณ์แบบที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ขอฟังจาก อาจารย์มนชัยนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ผ่านมาเข้ามาในชีวิตเรื่องลึกลับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องลึกลับที่อยู่ที่ในตึกเนี้ยเหรอ
ที่ตึกสีเนี่ยครับ
ที่ตึกสี่นี้ก็ เคยฟังมาตั้งแต่คนที่เขาคุมสร้างตึกนะ ตั้งแต่สมัยอาจารย์ยงยุทธ ก็มีเรื่องเล่าอะไรมาเรื่อยๆแหละเพียงแต่ไอ้นั่นเป็นเรื่องเล่าที่เราเคยรับรู้มา แต่เรื่องที่เคยพบเคยเห็นเคยได้ประสบจริงๆก็คือนานมาแล้วครับสัก10กว่าปีละ10-20 ปีได้ละ หลานอาจารย์ที่โรงเรียนเนี่ย มาเรียนแต่ว่าเด็กคนนี้ค่อนข้างเกเร อยู่ม.6 แล้วไม่ค่อยได้เรียนหนังสือแล้วจะแอบหนีขึ้นมาอยู่บนห้อง control
ซึ่งอยู่
หอประชุมสุริยฉายน่ะ ที่มีบันไดลิง
ตรงทางเข้านะครับตรงทางเข้า
ประตูทางเข้าซ้ายมือที่มีบันไดลิงขึ้นไปน่ะ เขาจะแอบขึ้นไปนอนกับเพื่อน 3-4 คน เอาก๋วยเตี๋ยวขึ้นไปเอาชามข้าวขึ้นไปกินมีพัดลม เอาบุหรี่ขึ้นไปสูบมันอยู่บนนั้นแหละครับ มีอยู่วันหนึ่งเขา <coughs> ผมนั่งอยู่ที่ห้องเนี่ยเขาวิ่งลงมา บางคนก็ไม่ใส่เสื้อผ้าหน้าตาตื่น วิ่งลงมามาหามาเคาะประตูเรียก ว่าอาจารย์ไปช่วยผมหน่อยไปช่วยผมหน่อยไปช่วยดูของผมหน่อยถามว่าเรื่องอะไรเหรอเขาบอกว่าห้องข้างบนน่ะมีเสียงผู้หญิงร้องไห้
อืม
เราก็ไปดูกันไปดูกัน ก็ปีนขึ้นไปดู สิ่งที่เห็นก็คือ มีที่นอน เอาลังกระดาษมานอนมีจานข้าวมีที่เขี่ยบุหรี่มีพัดลมมีอะไรนะ
เหมือนบ้านเลย
เหมือนบ้านเลยคือไม่เรียนหนังสือแล้วนอนกันเนี่ยคงจะนอนกันนานแล้วเพราะดูจาก สภาพแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ๆผมนอนเนี่ยแล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้
อืม
ร้องไห้อยู่เสียงแบบชัดเจนได้ยินกันทุกคนน่ะ ก็เลยวิ่งลงมาหา
เมื่อก่อนข้างบนไอ้มันเป็นหอประชุมเราใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเขาไม่ล็อกประตูใช่ไหม
ไม่ได้ล็อกประตูแล้วก็ยังไม่ได้ติดแอร์ยัง
อ๋อ
เป็นสภาพเก่าๆอยู่นะ แล้วก็
แอร์นี่มันติดทีหลังใช่ปะ
แอร์มาติดที่หลังอันนี้คือเรื่องแรกที่เคยเห็นเนี่ย แต่เราก็เฉยๆนะเราฟังแล้วเราก็
ไม่ได้ไปวิเคราะห์อะไรให้
ไม่ได้ไปวิเคราะห์อะไรหรือว่าได้กลัวได้อะไรเพราะเราเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้ว
อืม
ก็หลังจากนั้นมาเด็กเด็กพวกนี้ก็ไม่ขึ้นไปเลยนะ
อืม
ไม่ขึ้นไปละห้องนั้นอาจจะไม่
แล้ว แล้วพี่ก็ ไม่เล่าให้เด็กเด็กรุ่นหลังฟังเลย
ค่อยได้เล่า
เพราะว่าเด็กเด็กก็ไม่ค่อยขึ้นไปทุกวันนี้นะบนนั้นนะเพราะเขาล็อกไปแล้ว
ไม่ค่อยได้ขึ้นไป เออล็อกไปแล้วแล้วก็มันขึ้นยาก
อืม
ขึ้นลงยากไหม ขึ้นน่ะง่ายแต่ว่าเราลงยากมันต้องถอยหลังลง
ใช่
เอาอันนี้เรื่องที่หนึ่งที่เคยสัมผัสมา <coughs> เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อหลายปีก่อนมีอาจารย์ที่อยู่ที่ตึกเนี้ย เสียชีวิตลง พอหลังจากที่เสียชีวิตได้ไม่นานเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมจะต้องไปแข่งมาราธอน กรุงเทพมาราธอนจำได้ว่ากรุงเทพมาราธอนกรุงเทพมาราธอนเนี่ยเขาจะสตาร์ทตอนตี 2
อืม
นี่ถ้าเราซ้อม เวลาอื่นเนี่ยซึ่งไม่ใช่ตี 2มันก็จะไม่คุ้นเคย
อ๋อ
ก็เลยซ้อมเรา ขอนอนโรงเรียนวะเพื่อจะได้ซ้อมตี 2เนี่ยแหละ
ใช้เวลาเหมือนจริงเลย
ใช้เวลาเหมือนจริงเลยไม่งั้น คือเราเคยวิ่งแล้วเรามีความรู้สึกว่าวิ่งไปชั่วโมงเรายังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะนี่เราหลับหรือเราตื่นอยู่หรือเราทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม
เราไม่คุ้นเคยกับเวลาก็เลยมาลองซ้อมโดยนอนห้องที่อยู่ตรงข้ามกับห้องอาจารย์สวัสดิ์ ห้องอาจารย์สุราง
เป็นห้อง เป็นห้องกระจก
ห้องกระจกห้องอาจารย์สุรางเดิมนะขออาจารย์สุรางเขานอนอาจารย์สุรางก็อนุญาตให้นอนก็นอนเพื่อจะได้ซ้อมตี 2นั่นแหละ ปรากฏเที่ยงคืนเนี่ยมี เสียงประตูเนี่ยเขย่าเขย่าแรงนะ เขย่าเราตื่นอ่ะ
เหมือนคนจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาไม่เข้ามาหรอกเขาเขย่าให้ตื่นอ่ะ
อืม
มาแกล้งอ่ะ แต่ตอนนั้นมันยังไม่เที่ยงคืนเราก็ยังไม่อยากตื่นไงเราอยากตื่นตี 1ก็ บอกพี่ผมจะนอนเดี๋ยวผมจะวิ่ง
ไฟไฟตรงทางเดินใช่ไหมตรงที่ทางเดินตรงนั้นอะ
มีไฟสลัวสลัวนะแต่มองไปก็ไม่เห็นมีใคร
แต่ในห้องพี่ปิดไฟใช่ไหม
ปิดไฟ
อืม
แล้วผมก็นอนนอนนอนอีกสักพักก็เขย่าอีก
อืม
เขย่าอีกผมก็เลยเอาพี่แม่ผมนอนผมก็วิ่งแล้วผมก็เลยเก็บ ที่นอนแล้วก็วิ่งเลยนะ
อืม
เนี่ย
ตอนนั้นตายไปประมาณกี่วันแล้วตอนนั้น
ไม่ถึง2 อาทิตย์นะ
อืม
ไม่คิดว่าไม่ถึง2 อาทิตย์อะ
เพราะว่าปกติแกสอนอยู่ฝั่งนั้นใช่ไหมสอนอยู่ห้องนั้นปะห้อง พิมพ์ดีดปะ
ห้าห้อง ใช่ใช่ใช่
ห้องริมทางนู้นอ่ะ
แล้วก็ จำได้แกตายตอนสอบนะวันสอบ
ใช่ใช่ตอนสอบที่ว่าเอ๊ะ ไม่มาหลายวันแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลย
เออ
ว่าเอ้าอาจารย์เขาอยู่คนเดียวแล้วอย่างงี้อันตรายเนี่ยบอก
คือแล้ว ปกติเนี่ยแกกับผมเนี่ยก็จะแหย่กันแกชอบมากระเซ้าเย้าแหย่ชอบมาแหย่ชอบมา
อืม อืม
พูดเล่นพูดคุยกัน
ใช่ใช่เพราะแกชอบสนุกไง
เออแกเป็นคนสนุกเฮฮา
เพราะห้องแก ห้องหงหลุมแกอยู่ขวามือทางนั้นนะห้องนั้นนะ
อ่า
ห้องริมสุดนู้นนะชั้นสองอ่ะ
ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นอีกหลายปีนะอีกหลายปีเนี่ยผมได้มานอนที่ห้องเนี้ย
อ่า
ก็ยังมีคนมาเคาะประตูนะ
ประตูนี้เหรอ
เออผมจะวิ่งตี 3เนี่ยก็มีคนมาเคาะประตูสักเที่ยงคืนตี 1เนี่ย มีคนมาเคาะประตู
อืม
เคาะ ก๊อก ก๊อกเคาะช้าๆ
อืม
ปกติเราเคาะประตูเราจะก๊อกก๊อกเอออันนี้เขาเคาะช้าๆดังไม่ดังเสียงเราตื่นอ่ะ
ป๊อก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  อืม
ก๊อกก๊อก อืม
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียวนะหลายครั้ง หลายครั้งก็บอกพี่ผมจะนอน
เพราะว่าตอนคืนมันเงียบนะ
มันเงียบ
มันเงียบนะ
ไม่ใช่เสียงอื่นอ่ะบางคนบอกว่าเสียงจิ้งจกหรือเปล่าจิ้งจกมันฟาดหางหรือเปล่าหรืออะไรเปล่าไม่ใช่อ่ะ
เออ มันคงไม่ดังขนาดนั้นนะ
เออมันไม่ใช่ดังขนาด
เพราะเนี่ย คนเคาะเนี่ยป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ย
เนี่ยเสียงประตูนี้เลยลองเคาะไปเออ
ประตูนี้กลวงๆเนี่ยประตูนี้มันกลวงๆข้างในอย่างเงี้ยเนี่ย
เออ
ถ้าจกจกก็ อย่างเงี้ยถ้าเสียงไงจิ้งจกอะนะ
เออเออเนี่ยเขาจะเคาะช้าๆก๊อก ก๊อก
อืม
สองครั้ง เราตื่นอ่ะเรารู้แล้วว่ามาแล้ว
อืม
มาแกล้งแล้ว แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะก็บอกว่าพี่ผมจะนอนเดี๋ยวผมจะวิ่งอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไปแต่ว่ามาบ่อยๆแล้วสังเกตว่า ชอบมาวันพระ
อืม
ชอบมาวันพระ ก็ มีไปเล่าให้เพื่อนพ่อเพื่อนฟังว่าเป็นอย่างเงี้ยนะพ่อเพื่อนที่ต่างจังหวัดนะเขาก็ให้พระที่เป็นรูปนะมาองค์
อืม
นะ เอามาไว้เนี่ยแหละหลังจากนั้นก็ไม่เคยมาอีกเลย
แล้วพี่นอนจะได้ยินเสียงเดินอะไรไหม
ไม่ได้ยินอ่ะ
เออ
อืม มีคนบอกว่าทำไมไม่เปิดออกไปดูเลยอ่ะ
มันจะโหดไป โอ้ยโอ้ยมันก็โหดไป
คืออารมณ์คนนอนนะเรานอนหลับสบายสบายพอก๊อก
ใช่ คือการมันขี้เกียจไง
ก๊อกเออ ไอพูดก็บางทีก็ไม่ได้พูดเปล่งเสียงออกไปเลยนึกในใจพี่ผมจะนอน
อย่าว่าแต่นั้นเลยคือ เรานอนหลับอยู่เพื่อนมาเข้าห้องจะเข้าห้องเราขี้เกียจลุกนะบางทีอะ
เออ
โอ้ยมันจังหวะกำลังนอนไง
เออกำลังหลับสบายเราก็ไม่อยาก
เออ จังหวะกำลังนอนนะมันก็นั่นไง
เราก็ไม่อยากลุกหรอก
อืม
แต่ว่าเขา อาจารย์คนนี้เขาชอบแหย่กับผมแหละ ชอบแหย่ชอบแกล้งชอบมากระเซ้าเย้าแหย่
อืมใช่ใช่
บางทีผมก็ขึ้นไปหาแกแกชอบเลี้ยงปลา เอาไปดูไปอะไร ชอบเลี้ยงปลา อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง เคยมียาม เล่าให้ฟังว่าตึกอาจารย์เนี่ยกลางคืนเนี่ยตีหนึ่งตีสองมีเหมือนมีเด็กมันท่องอะไรอยู่ในตึกอ่ะ
อืม
ท่องเหมือนท่องบทอาขยานนะ สมัยก่อนเนี่ยนะยามปั่นจักรยาน เพื่อตรวจตาเนี่ยยามจะไม่มาแถวนี้หรอก ยามบอกมีเสียงเด็กเหมือนท่องอาขยานอยู่ในตึก
อืม
เนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกระจกที่ส่อง ผมจะติดกระจกเนี่ยไว้ให้เด็กนักเรียนส่องดูตัวเอง แต่งตัวเนี่ย
มันห้องโฮมรูม
ห้องโฮมรูมเนี่ยผมได้กระจกมาบานแรกเนี่ยเป็นบานไม้เก่าอายุไม่ต่ำกว่า60 ปีมาจากเชียงใหม่ มีคนให้ผมมา ตอนเช้ามืดเนี่ยผมจะออกกำลังกายแล้วก็มานอนซิทอัพอยู่หน้ากระจกดูตัวเอง มีวันนั้นซิทไปซิทมาปรากฏมีรูปผู้หญิงนุ่งห่มสบายเฉียงเนี่ยอยู่ในกระจกด้วย
ยืนมองอยู่
เขายืนมองอยู่ข้างหลังเนี่ยมองไปในกระจก
ไกลไหมถ้าเกิดว่าสมมติว่า
เขายืนอยู่ตรงเนี้ย แต่ผมซิทอัพอยู่ตรงนี้ผมนอนซิทอัพอยู่บนโต๊ะยาวๆผม
อืม
เอาผ้าปูเพื่อไม่ให้มันเจ็บหลัง
อ๋อกระจกมาหันหน้าทางนี้ใช่ไหมเออใช่ใช่กระจกหันหน้าทางนี้แล้วพี่ก็ซิทอัพเอาหน้าเข้ากระจกใช่ไหม
หันหน้าไปทางนี้ ใช่ผมเปิดไฟสว่างแล้วซิทอัพแล้ว
แล้วยืนตรงนี้
วิ่งเสร็จแล้วผมก็จะมาซิทอัพนั่นแหละแล้วเขามายืนอยู่เนี่ยเขายืนมองเราน่ะ
อืม
ก็เลย เอากระจกบานเนี้ยไปให้พระ แต่วัดไซส์วัดขนาดไว้ ว่ากว้างยาวแค่นี้เท่านี้เพื่อไปตัดใหม่ไปให้พระ
เอามาไว้นานหรือยังก่อนที่จะเจอ
เอามาไว้นานเหมือนกันแหละ
เหรอ
มันเก่าแก่ดูแล้วสวยมากเลยอ่ะ
อ่ะแต่เมื่อก่อนก็ไม่เคยเจอใช่ไหม
ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ
เออ
พอไปให้พระเห็นพระบอกว่า พระที่วัดศรีบุญเรืองนะที่บางกะปิบอกว่า กระจกบานเนี่ยเขามีเจ้าของ
อืม
พระเห็นพระบอกแบบนี้แหละก็เลยยกให้พระไป แล้วผมก็ซื้อกระจกบานใหม่มา
อืม เห็น <coughs> เรื่องไอ้ตึกสีนี่ เยอะมากจากเด็กจาก ครูจากอะไรเยอะมากเรื่องตึกสีเนี่ย
อาจารย์สุทัศน์เอกาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคนคุมห้องโสตเนี่ยเวลามานอนเวรไม่นอนไม่ได้นะ ไม่กล้านอนนะ ที่ ต้นโพต้นเนี้ยก็มีเห็นคน
อืม
นี่ตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนไม่กลัวผีเนื่องจากว่า พ่อเนี่ยบ้านพ่อเนี่ยที่จังหวัดนครนายกเนี่ย บ้านพ่ออยู่ตรงกลางระหว่างวัดสองวัด
อืม
ระหว่างสองป่าช้า
อืม
บ้านพ่อผมอยู่ตรงกลาง พ่อเล่าเรื่องผีให้ฟังตั้งแต่เด็กเป็นเรื่องสนุกสนาน
อืม
เย็นๆพ่อจะมาเล่าเรื่องผีเรื่องตลกขบขันเรื่องอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวเลยสำหรับเราเราก็เลยฟังเรื่องอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆก็เลยไม่เฉยๆนะไม่เคยกลัวอะไร
เดี๋ยว คราวหลังนะครับ ก็จะ มา ขอให้ พี่ตุ้มเล่าให้ฟังอีก
ได้ได้ได้ยินดีครับ
สมัยก่อนที่เราพวกเราไปค่ายลูกเสือกันเนี่ยอะไรเงี้ยสมัยเรื่องที่ค่ายลูกเสือเนี่ย
โอ้ยิ่งค่าย <coughs> ค่ายยิ่งค่ายลูกเสือยิ่งเรื่องเยอะเลยครับ
เดี๋ยวเทปต่อไปอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับจะมา
อ่า อ่า
ขอสัมภาษณ์อีกเพราะว่าเคยได้ยินพี่ตุ้มเล่าให้ฟังอยู่หลายเรื่อง ที่ค่ายลูกเสือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณคุณครูวิมลชัย เป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับยินดีครับยินดีครับ